อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่DAONUEA Channel นะครับในคลิปนี้นะครับผมก็ได้อยู่กับเจ้า เบอร์มาร์คนะครับหรือถ้าพูดกันง่ายๆว่าหยกมรกตด่างนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาขยายพันธุ์นะครับโดยการ ตัดและก็ชำนะครับก็วัสดุก็จะมีอะไรบ้างนะฮะก็จะมีกาบมะพร้าวสับนะครับนี่กาบมะพร้าวสับนะครับซึ่งผมได้ทำการนะครับ แช่น้ำไว้แล้วประมาณ1คืนนะครับแล้วก็จะผสมเพอร์ไลท์นะครับ เดี๋ยวผมผสมวัสดุปลูกก่อนละกันนะครับ ผสมเพอร์ไลท์ไปนะครับ โอ้โห ฝุ่นเลยนะฮะ นี่ที่สำคัญคือต้องมีปูนแดงด้วยนะครับโอเคตากล้องครับผมจะตัดนะฮะเลือก ผมจะเอา นี่ครับกิ่งนี้แล้วกันนะฮะเข้ามาดูใกล้ๆฮะ นี่กิ่งนี้นะครับ เพราะว่ามันมีรากอากาศมาแล้วนะฮะรากอากาศอยู่ตรงนี้นะครับ นี่รากอากาศตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดนะครับวิธีการตัดนะฮะก็คือเราจะตัดใต้รากอากาศนะครับ นะ แล้วก็ทาด้วยปูนแดงนะครับ โอเคก่อนอื่นนะครับเตรียมมีดคมๆนะครับมีดคัตเตอร์นะฮะแล้วก็ ฉีดแอลกอฮอล์ทำความสะอาดสักหน่อยนะครับ เตรียมแอลกอฮอล์ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ทำการตัดเข้าไปนะครับ นะผมจะตัดอย่างนี้นะครับตากล้องเข้ามาใกล้ๆครับ ดูวิธีการตัดนะ ตัดด้วยความระมัดระวังนะครับทุกคนครับ จะตัดตรงนี้ ครับ เฉาะไปเลย ตัดเข้าไปเบาๆ เรียบร้อยนะครับทุกคนเห็นไหม ก็จะได้ออกมานะครับเจ้าเบอร์มาร์คนะครับ นี่นะครับ โอ้ นะฮะมีอยู่3ใบนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะทำการทาปูนแดง ทาปูนแดงนะครับ มัดซะแน่นเลยนะครับแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนครับ ผมก็จะทำการทาปูนแดงเข้าไปนะครับ ที่แผลที่เราทำการตัดนะฮะ ชึบ นี่เข้าไปเลยตรงนี้ก่อนนะครับ ทาแผลเข้าไป นะครับเพื่อไม่ให้เกิด อะไรครับเชื้อ นะฮะเพื่อไม่ให้เกิดเชื้อรา หรือไม่ให้ มันช้ำอะไรยังไงก็ผมก็ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ก็ทาเข้าไปครับ โอเคทาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็รอประมาณ 15 นาทีนะครับ แล้วก็ลง วัสดุปลูกเลยนะครับรอให้ เจ้า ปูนแดงนะครับให้แห้งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็เอามาปักชำกับกระถางกันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวรอสักประมาณ 10-15 นาทีแล้วกันนะครับรอให้ปูนแห้งก่อนนะครับโอเคคราวนี้ในระหว่างนี้นะครับเข้ามาดูวัสดุปลูกกันนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ก็ผมก็จะผสมเข้าไปนะครับ นะฮะ โอเค ผสมวัสดุปลูกนะครับก็จะมีเพอร์ไลท์นะครับ นี่ ถ้าใครมีขุยมะพร้าวก็ผสมได้นะครับ ใครมีขุยมะพร้าวก็สามารถนำมาผสมได้นะครับ โอเค อ๋อผมมีนี่ด้วยนะครับ ผมจะผสมดินคานุมาไปนิดหนึ่งนะฮะ โอเคผสมไปนิดนึงเอาละนะครับแค่นี้แหละนะฮะ ก็ผสมเข้าไป นี่ดูดีๆก็เหมือนปุ๋ย สูตร 13 13 13 เหมือนกันนะครับ โอเค ผสมเข้าไปแล้วโอเคนี่แห้งยาง อ่ะวัสดุปลูกนะครับผมก็เติมเข้าไป เอา ขุยมะพร้าว ไม่ใช่ขุยมะพร้าวครับกาบมะพร้าวสับ เข้าไปก่อนลองนะครับลองก้นกระถาง สักนิดนึงนะฮะ โอเค ลองเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยเติมเข้าไป นะครับ เติมเข้าไป นะ ปึ๊บ แล้วเราก็เอา เจ้าฟิโลเบอร์มาร์คนะครับ เบอร์มาร์คนะฮะ นี่นะครับต้องรอให้แห้งก่อนนะครับประมาณ10 นาทีนะครับแล้วก็ลงปลูกได้เลยนะครับแต่ผมจะนำลงปลูกในกระถางเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำมาอบนะครับใส่ถุงอบนะอบประมาณ20 วันนะครับ แล้วก็จากนั้นก็นำออกจากถุงอบนะครับโอเคก็ได้3ใบแบบนี้นะครับจากนั้นนะฮะผมก็ทำการปลูกเข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บ ง่ายๆง่ายๆปักเข้าไป นะครับ ปึ๊บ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 นี่แบบนี้ นี่มี3ใบแล้วก็อีก2หลอดนะครับ ฟิโลเบอร์มาร์คหรือเบอร์เบิ้ลมาร์คเนี่ยครับก็คือเขาจะชอบวัสดุปลูกแบบ ที่เป็นวัสดุปลูกที่โปร่งนะครับ น้ำ ระบายได้ง่ายนะครับเขาจะชอบแบบนี้แล้วก็ปลูกในที่แสงลำไรนะครับโอเคแล้วจากนั้นนะครับผมก็จะใส่ ถุงอบนะฮะใส่ถุงอบนะครับนี้ผมเป็นถุงซิปนะครับจะใส่แบบนี้ ปึ๊บไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่านะครับ โอเคใส่เข้าไปเลยนะครับ โชะนี่เรียบร้อยนะครับ แล้วจากนั้นนะครับ ปิดถุงเลยนะฮะ เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เอาไปวางไว้ที่ชั้นวางนะครับโดยที่มีแสงลำไหลนะครับให้แสงลำไหลนะอย่าเพิ่งไปโดนแดดนะครับโอเคเท่านี้แหละครับก็ชำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอีก20วันเดี๋ยวเรามาเปิดถุงกันนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับในการขยายพันธุ์เจ้าเบอร์เบิ้ลมาร์คได้จบลงแล้วนะครับไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ แล้วนี่ก็อยู่ในถุงอบนะครับ ก็เราจะทำการอบไว้ประมาณ20วันนั่นเองนะครับ โอเคครับผม